สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนแบ่งหน้าจอสองจอของแท็บเล็ต redmi pad se 8.7 นะครับ ตอนแรกเพื่อนๆเข้าไป Google Chrome เลยครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเพื่อนๆเข้าไปแตะตรงที่จุดไข่ปลาสามจุดขวามือด้านบนเลยครับ มันจะขึ้นเมนูมา เพื่อนๆแตะไปที่ย้ายไปยังหน้าต่างอื่นนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เพื่อนๆแตะอันที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ได้ครับ ถ้าปกติแล้วถ้าเปิดใหม่มันจะไม่มี แต่มันจะแยกแบ่งให้เลย แต่เนี้ยผมเปิดปล่อยแล้ว เพื่อนๆแตะไปเลย ผมแตะอันที่ 2 แล้วมันขึ้นย้ายแท็บแบบนี้ เพื่อนๆกดที่ย้ายแท็บ ขึ้นมาให้เราเอาสองจอนะครับ สมมุติว่า เพื่อนๆจะเอาด้านซ้ายมือเป็นแอปอื่น แตะไปที่ด้านซ้ายมือหนึ่งที แล้วก็กดกลับ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันขึ้นได้เลยครับ มาแล้วครับ แล้วด้านขวามือเพื่อนๆจะเอาแอปอีกแอปขึ้น ก็แตะไปที่ด้านขวาหนึ่งที แล้วก็กดกลับมาครับ เพื่อนสามารถแตะแอปพลิเคชันไหนก็ได้นะ ผมจะเอา YouTube ขึ้น มาแล้วครับ เห็นไหม เล่นได้ครับ เล่นได้สองคนเลยนะครับ แค่นี้แหละครับ เพื่อนๆ ที่มาแนะนำวันนี้